สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ BMGTV นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำตัว Login Minecraft เป็นภาษาไทย อันนี้ของผมยังเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ นี่ นี่ดูได้เลยนี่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  เป็นภาษาอังกฤษเห็นไหม <coughs> โทษทีครับพอดีว่าไม่ค่อยสบาย โอเค วันนี้อาจจะคลิปที่แล้วใครบางทีอาจจะไม่รู้นะ โอเค อันดับแรกให้คุณปิดเซิร์ฟก่อนเลย เซิร์ฟสตาร์ท ให้คุณปิดเซิร์ฟไป โอเค พอมันปิดเซิร์ฟเสร็จแล้ว ให้คุณมาที่ตัวไฟล์เซิร์ฟเวอร์ โอเค เข้ามาที่ plugin เข้ามาที่ add me เข้ามาที่ message en โอเค เข้ามาที่ message en เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณทำการเปิดคลิกขวา แต่ถ้าคนไหนที่ อยากให้แบบเปิดด้วยแล้วแผ่บวกๆเลยแบบถาวรแล้วก็นี่เข้ามาที่ Open with แล้วก็ cross defend d อะไรไม่รู้เนี่ยคลิกตรงเนี้ย คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกคำว่า edit แล้วแผ่บวกๆแล้วก็กดโอเคแค่นี้มันก็ขึ้นมาให้ โอเค เรามาแต่งตกแต่งกันเลย ตอนแรกผมหาคำว่า message ด้านหน้านะ ตรงไหนก็ได้ที่มีคำว่า message นี่นี่ login แบบนี้นะครับ ขึ้นแบบนี้ แล้วก็ เราจะให้มันสวยๆอ่ะ ทับ L อันนี้เป็นภาษาไทยก็ pass แล้วก็ทับ retis เนี้ย โอเค คือเราจะสามารถแต่งได้แค่ครั้งเดียว คือทำทีเดียวก็คือทำไม่เสร็จไปเลยนะ โอเค คลิปที่แล้วอาจจะเป็นคลิปแรกไง ผมก็เลยเขินๆนิดหน่อย ผมก็เลยทำไม่ได้ โอเค อันนี้ก็เป็น password การสมัครสมาชิกนี่เราก็เขียน password ยืนยัน password เนี่ย โอเค เราอยากเปลี่ยนข้างหน้าเป็นภาษาไทยอะทำไงอะอย่างเช่นของผมเป็นเซิร์ฟ
อยู่ในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอน
เอาผมเป็นเซิร์ฟ
ไปเดี่ยวที่ KFC ทีมสาขาของแมนเชสเตอร์
กรุณา สมัคร สมาชิก
โอ้โหอันนี้ก็ คือแหม น่าจะอยาก
เพื่อเล่น
ตอนอยากได้เขาก็อยากได้มากๆเลยนะเชสเนี่ยพอไม่อยากได้ก็ มีข่าวว่า ไม่อยากอันนี้
เซิร์ฟเวอร์
ไปฉกมาจากไอจีเฉยๆนะบอกว่า
BMG
อนาคตพรุ่งนี้ก็
MC แบบนี้นะ
ขาดทุนไปก่อนเล่นทีมชาติให้จบฟุตบอลโลกเลย
เช่นเราจะเปลี่ยนสีข้างหน้าทำไงอ่ะเปลี่ยนให้มันแบบสีดูสวยๆงดงาม แล้วก็ เราไปนี่ไป เราก็เขียนเลข2ไอ้ไม่ใช่เราเขียน A ไปฮะตรงนี้เราก็
เพิ่งตั้งมาปีกว่าๆเท่านั้นเองนะทีมนี้
S 4ไปแล้วกันนะ
ค่ะ
นี้เราก็จะเขียนว่า
ที่บอกว่ามีร้องเพลง
กรุณาฟังให้จบถุยไม่ใช่ฮะ <coughs> กรุณา Login
ไป สบาย งงทุกคนงงนะ
เพื่อ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าฟุตบอลโลกนะคะมาดูความเคลื่อนไหวกัน
เล่น เซิร์ฟเวอร์
ใช่นะคะมีใครบ้างเดี๋ยวติดตามช่วงหน้าค่ะ
BMG MC เนี่ยแล้วก็วงเล็บปิด ข้างหน้าจะทำไงให้มันสวยอ่ะ ง่ายๆฮะ แล้วก็ ใส่นี่ อาจจะอ่ะ แล้วใส่ A ไป ให้มันสวยเหมือนกัน ตรงนี้ เราก็มาเปลี่ยนเป็น S โอเคแบบนี้ ไอ้ตรงนี้คือ work part คือใส่รหัสผิด เอาแบบนี้เลยฮะตามผมเลยก็ได้นะถ้าคุณอยากเอา คุณได้ ใส่
ที่สุดทั่วไทย เริ่มแล้ววันนี้ AIS 3G 2100 คลื่นเดียวแรง
password ผิด พลาด โอเคพอได้แบบนี้นะ ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจมานะโอเคเราก็มาตรงนี้ ตรงนี้คือเราล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้วจะให้เป็นภาษาไทย ชื่อเป็นสีอะไร เอาแบบนี้ คุณ ได้ล็อก in เข้า สู่ เซิร์ฟเวอร์ BMG MC เรียบร้อย แล้ว
มาค่ะมาดูกันต่อเรื่องของความเคลื่อนไหวฟุตบอลโลกนะคะเยอรมนีก็ประกาศเรียบร้อยแล้วคือจริงๆประกาศไปแล้วแหละ
เราก็หาอะไรตกแต่งให้มันสวยๆสักหน่อยนะคุณได้ล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว เราก็เขียนตรงนี้แล้วก็ใส่เป็นตัว A ไป แค่นี้ครับ แล้วพอจะเซฟไม่ใช่มาถึงคุณจะเซฟเลยได้นะโอเคพอแบบนี้นี่เห็นไหมตามที่ผมบอกคลิปที่แล้วตอนนี้มันจะมีจุดแบบนี้ <coughs> มันจะมีจุดแบบนี้ เราไม่ต้องสนใจนะเรามาคลิกตัวนี้ ไม่ต้องสนใจเลยพวกข้างบนเรามาคลิกตัวนี้ แปะโอเค พอเราเซตอะไรเรียบร้อยแล้วกดเซฟ แปะแค่นี้ครับแล้วก็กด ปิดไป ปิดไป
ก็รายชื่อที่ประกาศออกมามี
เดี๋ยวดูก่อนว่ามันมีวิธีให้เซต command block ยัง command block ยังไม่มีเซตทีอะ command block สงสัยต้องเสกมาก่อน โอเคแล้วเราก็ทำการเปิดเซิร์ฟ ดูนะครับว่าจะเป็นภาษาไทยหรือไม่ <coughs> ไอ้บายบีไอ้โบไอ้เบส โอ้แหลกแหลกแหลก
ในลีกของรัสเซีย
ของผมมันคอมสเปคไม่สูงนะ นี่เห็นไหมครับนี่ตามผมนะทับ L ได้นะ 089 909 7225 นี่เอา ยังไม่ได้ตั้งทีฮะ ทับ LOGIN เราก็ทับ LOGIN ไปก่อนนะเดี๋ยวผมให้ไม่ให้ดีกว่าหาเองผมที่คันไปหา เห็นไหมครับนี่ คุณได้ล็อกอินเข้าสู่ระบบเซิร์ฟเวอร์ BMGMC เรียบร้อยแล้วเห็นไหมนี่ภาษาไทย
เสียดายนะ
แต่ว่าใครที่ว่า อยากได้แบบแบบเวลาตั้ง cheat shop อะ cheat shop เอ้ย cheat shop อะที่ว่าอยากตั้งเป็นภาษาไทยอะ ที่ว่าอยากตั้งเอ้ยไม่ใช่อยากตั้งเป็นภาษาไทยดิที่ว่าอยากตั้ง ที่เขียนคำว่า admin shop ก่อนจะตั้งร้านค้าอันบนสุดนะครับที่ว่าตั้งป้ายแล้วเขียน admin shop อะอยากเขียนเป็นชื่อของเซิร์ฟเวอร์เราก็
ว่าทีมนี้จะไปด้วยกัน
บอกผมได้นะเดี๋ยวผมจะไปสอนให้นะ
วันนี้มีรูปน่ารักของนักฟุตบอลมา
เดี๋ยวผมจะให้เฟซไว้ใต้ description เอ้ยไม่ใช่ดิไม่เอาเฟซดีกว่าเอา Talk Talk
ก็จะมี
Talk Talk
บางคนก็เซลฟี่บนเครื่องบินนะคะ เมื่อกี้เราได้เห็นแล้วมีเส้น
แล้วผมจะให้ Talk Talk ไว้ใต้ description นะ ห้องผมอะ มีอะไรก็ add ถามกันมาได้นะ
มีแบบชื่อแฝง
อย่าลืมเจอผมนะผมหัวม่วงนะ add ผมมาด้วยนะ ถ้าใครอยากให้ผมโปรโมทเซิร์ฟโปรโมทอะไรนะโอเควันนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับไปแล้ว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 